ในโลกของอาวุธทางอากาศการควบคุมน่านฟ้ายังคงเป็นหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญของศักยภาพทางทหารเมื่อพูดถึงประเทศที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานด้านการพัฒนาเครื่องบินรบรัสเซียย่อมติดอยู่ในรายชื่อประเทศแนวหน้าและในยุคปัจจุบันหนึ่งในโครงการที่ถูกจับตามองอย่างมากคือมิก สี่สิบเอ็ด เครื่องบินขับไล่ความเร็วสูงสุดล้ำยุคที่มีเป้าหมายจะมาแทนที่เครื่องบินขับไล่สกัดกั้นมิก สามสิบเอ็ด ที่ประจำการมานาน แม้มิก สี่สิบเอ็ด จะยังไม่เปิดตัวอย่างเป็นทางการแต่ข้อมูลจากการออกแบบแนวคิดและแหล่งข่าวการทหารทำให้เครื่องบินลำนี้กลายเป็นตำนานบทใหม่ของการรบในยุคอนาคต ความเป็นมาของโครงการ โครงการมิก สี่สิบเอ็ด หรือที่รู้จักในรหัสว่าปาก บี พี Perspective Aviation Complex for Anti Interception เริ่มต้นโดยบริษัทมิคอยอันซึ่งเป็นบริษัทเดียวกับที่พัฒนามิก ยี่สิบเก้า และมิก สามสิบเอ็ด โดยมีเป้าหมายในการสร้างเครื่องบินขับไล่สกัดกั้นที่สามารถทำงานได้ในระยะไกลความเร็วสูงและรองรับเทคโนโลยีล้ำสมัยสำหรับอนาคต มิก สามสิบเอ็ด ที่ใช้งานอยู่ในปัจจุบันแม้จะมีสมรรถนะสูงและยังคงมีบทบาทสำคัญในการป้องกันน่านฟ้าของรัสเซียแต่ก็เป็นเครื่องบินที่เริ่มเข้าสู่ช่วงปลายของอายุการใช้งานการพัฒนามิก สี่สิบเอ็ด จึงเป็นการเตรียมพร้อมสำหรับการรักษาอำนาจเหนือเวหาในยุคหลังปี สองพันสามสิบ ความเร็วเหนือจินตนาการ หนึ่งในจุดขายที่สำคัญของมิก สี่สิบเอ็ด คือความเร็วที่คาดว่าจะทะลุมัคสี่ถึงมัคห้าหรือมากกว่า หกพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเร็วกว่าทุกเครื่องบินขับไล่ที่ใช้งานอยู่ในปัจจุบันและอาจสามารถไล่ล่าอาวุธความเร็วเหนือเสียง Hypersonic Weapons ได้ในอนาคต ความเร็วระดับนี้หมายความว่ามิก สี่สิบเอ็ด จะสามารถสกัดกั้นเครื่องบินศัตรูหรือขีปนาวุธความเร็วสูงก่อนที่มันจะเข้าใกล้เป้าหมายสำคัญของประเทศนอกจากนี้ยังอาจมีขีดความสามารถในการทำงานในชั้นบรรยากาศสูงมาก ใกล้ขอบอวกาศซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ไม่เคยมีในเครื่องบินรบทั่วไป เทคโนโลยีสุดล้ำยุค จากข้อมูลเบื้องต้นมิก สี่สิบเอ็ด จะใช้โครงสร้างที่ออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยเน้นวัสดุคอมโพสิตและโลหะทนความร้อนสูงเพื่อรับแรงจากการบินความเร็วสูงมีการคาดการณ์ว่าจะมีระบบล่องหนเต็มรูปแบบเพื่อลดการตรวจจับจากเรดาร์ของศัตรู ระบบเรดาร์และการตรวจจับจะมีความทันสมัยขั้นสูงรองรับการตรวจจับเป้าหมายหลายประเภทพร้อมกันมีความสามารถในการเชื่อมต่อข้อมูลแบบเครือข่ายรวมถึงการทำงานร่วมกับโดรนหรือระบบไร้คนขับอีกหนึ่งคุณสมบัติที่อาจเกิดขึ้นคือระบบควบคุมแบบไร้นักบิน Unmanned Mode ซึ่งทำให้มิก สี่สิบเอ็ด สามารถทำหน้าที่เป็นโดรนรบได้ในบางภารกิจลดความเสี่ยงต่อชีวิตนักบิน ขีดความสามารถด้านอาวุธ แม้ยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดอย่างเป็นทางการแต่อาวุธหลักของมิก สี่สิบเอ็ด คาดว่าจะเป็นขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะไกลที่สามารถโจมตีเป้าหมายได้แม้อยู่ห่างไกลหลายร้อยกิโลเมตรอาจรวมถึงขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงแบบใหม่ที่สามารถโจมตีดาวเทียมหรืออากาศยานในวงโคจรต่ำ บางแหล่งข่าวยังกล่าวว่ามิก สี่สิบเอ็ด อาจติดตั้งระบบอาวุธพลังงานเช่นเลเซอร์พลังสูงเพื่อทำลายเป้าหมายด้วยพลังงานตรง Directed Energy Weapons ซึ่งจะเป็นก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของเทคโนโลยีการรบทางอากาศ สถานะปัจจุบันของโครงการ ในขณะนี้มิก สี่สิบเอ็ด ยังอยู่ในขั้นตอนการออกแบบและพัฒนา โดยทางรัสเซียคาดว่าเครื่องต้นแบบอาจปรากฏในช่วงปลายทศวรรษ สองพันยี่สิบ และเริ่มเข้าประจำการได้ในช่วงต้นถึงกลางทศวรรษ สองพันสามสิบ โครงการนี้ดำเนินงานท่ามกลางความท้าทายทั้งด้านงบประมาณเทคโนโลยีและสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์อย่างไรก็ตามรัสเซียยังคงให้ความสำคัญกับมิก สี่สิบเอ็ด ในฐานะเครื่องบินขับไล่ที่มีบทบาทเฉพาะคือการปกป้องดินแดนกว้างใหญ่และน่านฟ้าทางเหนือที่ห่างไกลซึ่งต้องการเครื่องบินที่เร็วแรงและบินไกล สรุป นักล่าแห่งอนาคต แม้มิก สี่สิบเอ็ด ยังไม่ปรากฏตัวต่อสายตาชาวโลกแต่แนวคิดและข้อมูลที่มีอยู่แสดงให้เห็นว่ารัสเซียกำลังวางรากฐานสำหรับการพัฒนาเครื่องบินรบที่ล้ำยุคอย่างแท้จริงหากโครงการสำเร็จตามเป้ามิก สี่สิบเอ็ด จะไม่ใช่เพียงแค่เครื่องบินสกัดกั้นแต่จะเป็นนักล่าความเร็วสูงที่สามารถรับมือกับภัยคุกคามในโลกยุคใหม่ทั้งในชั้นบรรยากาศและอวกาศ ด้วยความเร็วระดับมอกห้าเทคโนโลยีล่องหนระบบอาวุธอัจฉริยะและอาจไร้นักบินในบางภารกิจมิก สี่สิบเอ็ด จะกลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินรบที่โลกจับตามองมากที่สุดในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และอาจเป็นต้นแบบของเครื่องบินขับไล่ยุคต่อไปที่พลิกโฉมการรบในอนาคตอย่างแท้จริง